หมดเลยครับ
กินได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ครับไม่ได้
ได้อีก โอ้แล้วยังเยอะเลย
โอ้ยถ้าเขากินกันได้คงจะขายได้หลายบาทนะพี่เนี่ย
เรือลำนี้เป็นอิสลามนะคะ
เต็มเรือเลย
ใครแวะมาที่พัทยานะคะหาดจอมเทียนมาหาบางได้เลย
หอยเม่นมันกินได้แต่ไม่ใช่แบบนี้เหรอ
มาอยู่นี่
ไม่ใช่แบบนี้ฮะเป็นเม่นดำครับ
อันนั้นอูนิ
แต่ว่า
อันนี้ไข่ครับ
อันนี้มันจะมีชื่อของเรือบังอยู่นะคะ
อันนี้ก็ไม่ได้ฮะ ไม่มีอะไร เรียกซาลาเปา
ให้เดินหาเอา มันจอยพัก ซอยไหนจะไม่ได้ แต่รู้ว่า น่าจะเป็นตรงนี้ค่ะที่มี ที่แบบห้องที่พักเยอะๆมันจะอยู่ในซอยเดียวกันเลยมีหลายราคา
อันนี้ก็มีตาหวานแต่มันเน่าแล้ว
แต่ราคาก็ไม่ได้แพงนะคะ700เมื่อคืน เนี่ยค่ะออกมาปุ๊บเราก็ขับรถย้อนมานิดนึงค่ะ
อันนี้ได้ครับ
แล้วก็ตรงนี้เลยค่ะจะเป็นที่ที่จะมี นี่
เขาบอกว่าอะไรนะอาร์ตร้านหมูกระทะไม่เหรอ
ลงแบบนี้นะคะ
ร้านหมูกระทะ
เพื่อนน้อง
นะ เนี่ยหอยบิด
เพื่อนพ้องน้องพี่นะ
ใช่ป่ะ
หาร้านตรงนี้ได้นะคะ
เพราะว่าผมก็ไม่รู้เพราะผมไม่เคยกินหมูกระทะ โอ้
ตลาดบ้านเราขายห่อละ40 บาทนะ
หรอ
เมื่อก่อนห่อละ
หอยบิดใช่ไหมอันนั้น
อ่ะ แล้วนี่จะเก็บหรือจะเอาไว้เนี่ยเราปล่อยหมดแหละ
หอยไม้เก็บไปดิ
บางทีสายๆมีคนเดิน
เพาะเลยอะค่ะ
มันไม่ค่อยมี
นี่ค่ะอันนี้ อันไหนที่บางบอกว่ากินไม่ได้นะคะตัวนี้เหรอคะ
อันตัวนี้ครับกินไม่ได้ครับ
อันนี้มันกินไม่ได้นะคะ
ส่วนตัวนั้นกินได้
ขายก็ไม่ได้
ขายก็ไม่ได้
หอมมาหาพ่อมาลูกมา
นอกจากจะมีคนซื้อเอาไปสตาฟไว้เอาไปใส่ตู้ปลา
หาอะไรมันกินด้วยนะ
หนามแต่มัน
มาจับมือ
นี่ค่ะ
กินได้หอยบิด
อันนั้นหอยบิดค่ะอันนี้เป็นหอยบิดนะคะ
หอยกระทะ
มันไม่จับไปหาอะไร
เจอที่ร้านหมูกระทะ
ใช่
กิน
บ่อย
หอยบิดขายแพงอยู่นะเพราะว่า
หอมย่างก่อนไป
คือทางใต้อะจะเห็นที่เอามากินที่เพื่อนทำคลิปกิน
ร้านหมูกระทะไงมี
หนูก็ไม่ได้กินแบบนั้น
แต่ ถ้าร้านหมูกระทะมันน่าแพงมาก
ไม่รู้ครับผมก็ไม่เคยผมไม่กินหมู
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นี่มีปลาตัวนี้ด้วยปลา
ปลาเน่าครับ
เรามันเป็น
ปลาโฉมงาม
ชื่อปลาชม
ติดนานแล้วนะ
ครับผม
นี่เป็นหอยบิดมาอีกแล้วนะคะ อันนี้คืออะไรอะคะ
เม่น
เม่นซาลาเปาครับ
หนึ่งซาลาเปา
กินไม่ได้
กินไม่ได้ยังไงคะ
ปลาตาหวานเน่าแล้ว
นาตาหวานเน่าแล้ว
ปลาดังออกมา
ติดนานแล้ว อันนี้ปูครีมล็อกอยู่ยัง
บูอะไรนะคะ
ปูครีมล็อก อุ้ยนั่นโอ้โหล็อกไว้แล้วปักเลยอ่ะ
อุ้ย มันล็อกจริงอะ เสียงเอาขึ้นมาให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ไปลูกไป
เดี๋ยวมันล็อก
ไป
ใช่
ผมหนีบมับเลยอ่ะ
อันนี้มันกินไม่ได้นะคะเขาเอาปล่อยหมด
ไม่ได้ครับ
นี่
เอาที่กล้ามเดียวก็พอ
ปูครีมล็อก
ตอนนี้จะอยู่พัทยาค่ะจอมเทียน
หอมด้วยเมื่อกี้หอมเขาหอม
บ๊ายบายยัง
บ๊ายบายส่งจบด้วย
อืม กินไม่ได้นะคะ
นี่ได้แล้วครีมล็อกกล้ามเต็ม
อันนี้ก็เป็น พืชทะเลค่ะ
ปู
พืชทะเล
ตัวใหญ่
ปูอะไร
ไม่รู้
ปูอะไรก็ไม่รู้แต่กล้ามสีชมพูปูเลดี้ชมพูอมม่วงชมพูกีบบัวค่ะ
พี่อันนี้ปูอะไรครับ
อืมปู <laughs> อะไรก็ไม่รู้ครับปูมีสารพัดแล้วฮะ
อ๋อนี่เราไม่รู้จักนะเนี่ยเราไม่ได้เป็น แบบ ดูสิ
มีหลายปูฮะแล้วก็มีปูแมงมุมอีก
ดูดิ
ข้างหลังจะมีหนาม
สวยอ่ะ กี่อ๋อ ดูดิมันสวยทุกอันเลยนะเนี่ย คือมันเหมาะไปอยู่ในตู้ปลามากถ้าคนชอบ แต่ว่าก็ไม่ควรเอาเขาไปเลี้ยงนะคะ นู่นยังขยับอยู่เลยเห็นไหมคะ
นี่มีปูนี่อีก
ไหนคะตัวเดียวกันแหละ
เดียวกันครับ
นี่ไงเพราะว่า
แล้วเนี่ยไอ้ตัวเล็กๆนะปูกล้ามส้มฮะเนี่ย เนี่ยเยอะจริง
อย่างเขาวัยรุ่นค่ะเปิดเพลงวัยรุ่นด้วยค่ะ เนี่ย มันกินไม่ได้เลยนะคะ มันต้องเราก็ต้องมานั่งแกะอ๋อแต่อันนี้
ยาวกี่เมตรเนี่ยตะข่ายเนี่ย
โอ้กิโลกว่าครับ
โอ้โห
กำลังกินอาหารมัน นี่ปู
อ๋อถามเป็นเมตรก็พันกว่าเมตรครับ
1,000
<laughs>
กิโล
เมตรนะคะเนี่ย
ผมไม่ได้ถามนะ <laughs> ถามเป็นเมตรเด็เอาพันกว่าเมตรครับ
ปลาบอก แกะถึงเย็นนู่นเนี่ย
ไม่ ขยะมันเยอะ
อุ้ยถ้าแกะทุกวันก็ นี่อันนี้ปู
แล้วบางรอบ
กล้ามส้มค่ะ
มันแล้วแต่ฮะบางทีก็ไม่ค่อยมีขยะ
ที่เขาบอกตัวเล็กกล้ามส้ม
บางทีก็ได้แค่ครึ่งหลัวแค่เนี้ยแต่บางทีอ่ะ
นี่มันปล่อย
10 กว่าหลัวมั้งเคยได้ทำถึง4
ของพวก
วัน22 หลัว ทำความสะอาด
เหมือนกันมันก็จะติดมาคล้ายๆกันเนี่ยอันนี้
ทำความสะอาดทะเลไปเก็บออกมาแล้วก็เอาไปทิ้งเหมือนเดิมฮะ เพราะว่าจะมาทิ้งข้างบนโอ้โหไม่มีที่ทิ้งครับ ของมาจากทะเลก็ต้องเอากลับคืนสู่ทะเล
ดูสิ อันนี้คือ อะไรของเขาสักอย่าง something
อ่ ก็เป็นกิโลก็ไอ
ก็ ติดกลับมาขึ้นมา
อันเนี้ยไอทั้งหมดเนี่ย
เขาแต่ พวกนี้เขาก็จะเอาลงไปคืนทะเลเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้เอาไปขายหรือทำอะไร
หนึ่ง
เนี่ยค่ะบางก็จะแกะไว้ใส่ตะกร้า
130 บาท 20 ถุงก็2,600ครับ
เอาไว้แล้วก็เอาพวกนี้ลงทะเล
แล้วก็ จ้างเขามาเนี่ยอย่างเงี้ย
เชือกตะกรวย
เนี่ยจ้างเขาอย่างเงี้ยมาเขาเรียกว่ามาดการมาดอวน ก็3,800
ได้7-8 นาทีเดี๋ยวลง YouTube ค่ะ
อวน
คลิปนี้นานหน่อย
2,600 จ้างเขาทำอีก 2,800
เดี๋ยวจะมีคลิปสั้นให้ด้วยนะคะ
ทีก็ซื้อของเพิ่มซื้อตะกั่วซื้อ กระสงเนี่ย ซื้อกระสง
บางเขาก็อธิบาย เกี่ยวกับเรื่อง ไอ้เนี่ยค่ะทำ ตะข่ายที่ลากนะคะ
อะไรกัน
จะต้องจบคลิปแล้วมันจะ7 นาทีแล้วนะคะเดี๋ยวจะทำคลิปสั้นลงเล็กๆให้ด้วยนะคะ
อ๋อน้ำมัน
นี่ค่ะหาดจอมเทียนค่ะบ๊ายบายจ้า
2-3 ลิตร